เอาละครับวันนี้ผมก็มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับชื่อร้าน Mello Topup นะครับเป็นร้านที่เติมเกม PUBG Mobile ในราคาที่โคตรถูกโคตรคุ้มและวิธีการเติมก็แสนจะง่ายดายแถมยังปลอดภัยอีกด้วย โดยวิธีการเติมเพียงแค่เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมโอนเงินและส่งสลิปพร้อมเลข ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับรอไม่นาน ยู ซี ก็จะถูกส่งเข้าเกมให้เราอย่างรวดเร็ว สามารถติดตามโปรโมชั่นสุดคุ้มได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ไปที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะและทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าจะเติมก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปอย่าลืมไปเติมกันนะครับ
โอ้ยคือจังว่าสิบ่เศร้าให้เขาสิว่าเฮาต่อคือเป็นจังใด เจ็บหัวใจไอ้ลายลายพอถูกทำลาย
คำแหง
คนละเพลงหรือเปล่าร้องให้ตรงคีย์ก่อนเถอะไอเอ๋อ
ขอบคุณครับ
คือจังว่าจังสั้นหัวใจอายสิมันคิดฮอดเจ้าเด้อ อีหลี ที่ลงบันนี้ที่บ่ได้ที่ลงคนเดียวได้จังได้ที่มาเป็น
หมาบ้านหมาหมาบ้านใครหอนอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยไอคนเมื่อกี้มันร้องไม่ได้อย่างผมไงมันเลยเหมือนหมาหอนไงว่าไหมล่ะ
ใช่ใช่นายพูดถูก
มันใช่ไหม
เออ ก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยคอรสใช่ไหม
คืออะไรครับคอรส มึงพูดของมึงอะไร
คือไม่รู้ ไม่รู้ว่าถูกแล้วครับ
อ่าไม่รู้ไม่
คอรส
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่เพื่อนสุดยอดนั่นแหละ
คอรส คือมันมีค่าวัดเป็นหน่วยไงถูกปะ
อ่า
มันมีค่าเป็นหน่วยแล้ววัดที่ R พอดึง R เข้ามาปุ๊บมันเป็นคอรส ทีเนี้ยรู้ปะ
ใช่
ก็คืออะไร
ไม่รู้
อ่าไม่รู้ถูกเพราะต้องไม่รู้อยู่แล้วครับ
ถูกไหม
เพราะถ้ารู้คุณต้องมายืนตรงนี้ คุณต้องมายืนตรงที่ผมยืนนี่ ใช่ไหม
ถูกต้องเลยสูตรนี้ใช่
และ สามสิบเจ็ดจุดสี่หก เนี่ยต้องดูที่แรงปืนด้วยว่าเรายิงออกไปเนี่ยว่ามันจะต้านกับลมเนี่ยเท่าไหร่ มันเป็นหลักของฟิสิกส์ ก็จะยกเรื่องของคอรสมาพูดได้อีกใช่ปะพอคอรสปุ๊บมันมีคารามาย พอคารามายปุ๊บแล้วมันไปเคมายอีกทีหนึ่งคือเคมายกับคารามายเนี่ยมันต่างกันนิดเดียว คือเคมายเนี่ยคือการอยู่บนรถแล้วยิงใช่ครับและคารามายคือแก้แค่ขันอันนี้คุณรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
นั่นแหละไม่รู้ถูกอย่างเงี้ยต้องไม่รู้ครับ คุณต้องไม่รู้เออ พอคุณไม่รู้เนี่ยเพราะถ้าคุณรู้คุณก็ต้องมายืนตรงที่ผมยืนคุณก็ต้องมาพูดแทนผมถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่า เอาอย่างนั้นครับ
เอาแล้ว
และในหัวข้อต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของพวกเกาะสองเกาะสามเนี่ยตรงเนี้ยใครยังไม่มีก็มาเก็บ
เออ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 
เพราะว่าถ้าเกิดมาเก็บเกาะสามเนี่ยเรื่องคอรสอเนี่ยคือเราตัดออกไปได้เลย
อยู่ไหนอ่ะ
มันจะเป็นหน่วยแหละทีนี้มันกลายเป็นหน่วย
โอเคโอเค
พอมันกลายเป็นหน่วยทีนี้หยิบมาง่ายเลย วงไว้ก่อนหนึ่งวง
อืม
วงลงที่สอ
แล้วก็ เฮ้ยมีตัวมีตัวหนึ่งวง
สอ สอนี่คือ โอเค มีตัว ถ้ามีตัวเดี๋ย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 วค่อยมาว่ากันต่อ
โอเค
อันนี้มีตัวแล้วรู้ไหมว่าตัวอยู่ตรงไหน
ครับผมจบคอร์ส ไม่รู้
นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
น่ะไม่รู้ถูก ถูกแล้วครับไม่รู้ ถ้าคุณรู้คุณต้อง mark ให้เพื่อนแล้ว เออ
Watch out!
ถ้า mark ให้เพื่อนเท่านั้นแหละคือเพื่อนรู้ แล้วมีการปาระเบิดและแรงระเบิดเนี่ยมันทำให้พื้นสั่นประมาณ
อะไรครับนี่
เจ็ดจุดหก พิกเซล พอ เจ็ดจุดหก พิกเซลเนี่ย
เสียง
เราเราเรายกเรื่องคอรสอไปวางไว้ก่อน อันนี้เราขีดค่าไปเลยเรื่องคอรสอพอปาระเบิดเสร็จปุ๊บเราเอาเรื่องคอรสอออกไปเพราะว่าเราจะย้ายมาคุยกันเรื่อง เราจะย้ายมาเรื่องพิกเซลกันแล้ว พิกเซลเนี่ยให้วงกลมที่สอไว้
โอเค
อ่ะดูจากภาพ
อืม
ผมจะวงสอไว้ เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร รู้ไหมครับ อะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ใช่ครับไม่รู้ เพราะว่าส่วนเกี่ยวข้องของสอเนี่ยสอนี่ก็คือสั่น แต่ส่วนส่วนคอรสอเนี่ยมันเป็นอีกคอรสอคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเรายกคอรสอไว้ก่อน เราเอาแค่สอเพราะฉะนั้นเราวงเล็บสอไว้
ครับ ครับ
สอมันคือสั่น
ครับ
แรงสั่นสะเทือนจากระเบิดเมื่อกี้ หกสิบสี่จุดห้า พิกเซล
ครับ
มันจะทำให้
คอสอนน็อกหนึ่งคอสอ
เอออะไรวะนั่น
เอาตายเลยนี่หว่า
สวยสวยเลย สวยเลย อย่างนี้สวยเลย อย่างนี้คือเราจะเรียนรู้กันง่าย ผมบอกเลยว่าผมอธิบายแป๊บเดียว
อ่านไหมครับอย่างนี้อาจารย์
อธิบายแป๊บเดียวเท่านั้น
ครับ
ถูกไหม
โอเคครับ มีตัวครับอาจารย์มีตัว
ถ้ามีตัว ถ้ามีตัวเราต้องยกวอเลย เราต้องยกรอออกมาเลย รอ
ตายเลยครับอาจารย์ตายแล้ว
รอ โอเคตาย
โอเคครับ
ตาย เฮ้ย แล้วมันยิงมาจากทางด้านหลังครับ พอมันยิงมาจากทางด้านหลังทีนี้ผมหันกลับไปปาดไง
ข้างหลังคอครับ
ในจังหวะที่ผมกลับไปปาดเนี่ย คือแรงต้านกับแรงลมเนี่ย มันจังหวะมันหันมาพอดี มันจะทำให้ช่วยในการยิงผมมันจะจะตรงขึ้น อันนี้ทีนี้เราจะคอ มันจะเป็นเรื่องของคอแล้ว
พอก่อนใช่ครับใช่ครับพอก่อนอาจารย์
โอเค พอก่อน พอก่อน
อาจารย์อาจารย์ผมเห็นแล้วอาจารย์
นู่นวิ่งอยู่ไกลๆนู่นเลย
อาจารย์อาจารย์บนบนบนตึกเลย
นี่นี่นี่
Watch out!
อุ้ยแล้ววิ่งวิ่งเข้าตรงนี้ไปตัว
โอ้อาจารย์ผมโดน ผมผมโดนลุมแล้วอาจารย์ไม่ไหวแล้ว
ตายเลยกำลังไปกำลังไปหนีได้หนีเลยหนีได้หนีเลยเพราะจางกำลังจะไปตรงนี้อยู่
สวย
อาจารย์ลากไปแล้วด้วย
โอ้ย บ้าว่ะ
จริงจำได้กูคือ อ่าถ้าจะพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์นี่มันคือฟิสิกส์แฟนนิงตัม
จานระเบิดมาแล้ว ตีใคร
เก็บอะไรทำไมเต็มไววะ
โอ้ แทบหมดหลอดเลย
เติมยาเติมยา
โอ้จานโอ้โหหลายตีนมาก ผมไม่น่าไหว
ถ้าไม่ไหวโดดลงมาทางผมถ้าไม่ไหวโดดลงมาข้างหลัง ไม่ยาก โดดลงมาข้างหลังโดดลงมาข้างหลัง โดดลงมาโดดลงมาถ้าไม่ไหวอ่ะโดดลงมา
ผมจะชาร์จมันผมจะชาร์จผม
เฮ้ยเอายิงไม่ออกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยิงไม่ออก เหี้ย
โอ้
แม่งโปรทัชสกรีนกูล็อกเลย
โอ้ยเฮียหนีหนี
เบอร์สี่หนีเลยเบอร์สี่ไปวิ่ง
หนี
วิ่ง
สวยหนี
วิ่งให้ไกลไปให้สุด
มันต้องไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นเพื่อน
กลับทางนั้นเลยตรงไปเลย
สอด่วน
แล้วขึ้นมาทำไม
ไม่ใช่
ขวาเลยแหละตรงไปกระโดดหน้าต่าง
ไม่หนี
กระโดดหน้าต่างแล้ววิ่งเลยวิ่งยาวๆ ไปเก็บปืน เก็บปืนแล้ววิ่ง เหี้ย
โอ้ my god
เข้าบ้าน
โอ้ my god
เข้าบ้านออกหลังออกหลังเออ เหี้ย ทำดีนะเบอร์สี่ โป โปล็อกทัชสกรีนกู